ส่วนเรื่องของราคาพืชผลนะคะ อย่างเมื่อกี้ก็คือจะให้กระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตรนะคะเร่งหามาตรการแก้ไขปัญหาโดยด่วน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ เรื่องของราคาข้าวนะคะ ที่ต้องเร่งสนับสนุน แล้วก็สรุปมาตรการเยียวยาแก่เกษตรกรนะคะ ให้แล้วเสร็จโดยเร็วค่ะ
ปัญหาพืชผลทางการเกษตรมอบให้นายพิชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ที่เกี่ยวข้องเลยนะครับรวมทั้งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์หามาตรการเร่งด่วนนะครับโดยเฉพาะเรื่องของข้าว และก็การควบคุมปัญหาการลักลอบสินค้าเถื่อนพืชผลทางการเกษตรเถื่อนจากต่างประเทศเข้ามาในประเทศไทยนะครับส่งผลให้ประเทศไทยเนี่ยมีราคาพืชผลการเกษตรตกต่ำลงก็ขอให้เร่งดำเนินการและนำเข้ามาในที่ประชุมครม.ในสัปดาห์หน้านะครับ
เป็นการยืนยันจากท่านนายกรัฐมนตรีนะคะจี้ให้ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เร่งเคาะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังแล้วก็เกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีซึ่งเร็วๆนี้นะคะมีการรายงานถึงความคืบหน้าว่าคุณพิชัยชุณหวิชระรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังจะเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการนโยบายและก็บริหารข้าวแห่งชาติหรือว่านบข.พิจารณาแนวทางในการช่วยเหลือดูแลเกษตรกรในส่วนของเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวเปลือกชุดใหญ่นะคะนาปังที่มีการออกไปแล้วนะคะแล้วก็ในส่วนของนาปีที่กำลังจะเริ่มทยอยเข้าสู่ฤดูกาลเพาะปลูกแล้วก็เก็บเกี่ยวในช่วงเดือนตุลาคมซึ่งปีนี้คาดว่าผลผลิตจะสูงขึ้นราคาข้าวปีนี้อาจจะลดลงเนื่องจากไทยส่งออกข้าวได้น้อยค่ะทั้งปริมาณราคาหลังจากที่อินเดียนะคะส่งออกข้าวเป็นอันดับหนึ่งของโลกแล้วก็มาตรการในการช่วยเหลือครั้งนี้เกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปลังค่ะที่มีการลงทะเบียนไว้แล้วอยู่ที่ประมาณ 800,000 กว่าครัวเรือนนะคะแล้วก็งบประมาณเกินที่ตั้งไว้นะคะปรากฏว่าในส่วนของพี่น้องเกษตรกรชาวนาก็รอคอยติดตามการช่วยเหลือมาอย่างต่อเนื่องเร็วๆนี้ค่ะจะมีการประชุมในส่วนของนบข.ชุดใหญ่และขอช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั้งกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีแล้วก็กลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปรังไหนใครที่รอคอยไร่ละ 1,000 บาทร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ